สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับร้าน Chuchai Telecom ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย พระเอกของเราค่ะ vivo V3 Max นะคะ ที่เขาก็บอกกันว่ามี faster than faster สี่ที่สุดแห่งความเร็วและแรง มันเป็นกันยังไง มันมีอะไรบ้าง มาติดตามกันเลยค่ะ ค่ะมาพบกับตัวแรกกันเลยที่เขาบอกว่าปลดล็อกไวด้วยการสแกนนิ้วมือ 0.5 วินาทีนะคะ นี่เลยเราจะมาสาธิตให้ดูว่ามันเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าก่อนเลย แล้วก็ไปที่ลายนิ้วมือและรหัสผ่านนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ตั้งค่าได้ถึง 5 ลายนิ้วมือเนี่ยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เพราะเครื่องนี้ตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้แล้ว 1 2 3นี่ไวมากค่ะ เพียงแค่เวลา 0.5 วินาที เราสามารถปลดล็อกในเวลาเร่งรีบอะไรอย่างนี้ได้เลย ค่ะ วินาทีที่ฉุกเฉินต้องการโทรกลับอะไรอย่างนี้ แค่ปลายนิ้วเราสัมผัสค่ะ มาดูกันอีกทีนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ ไวมาก ไวจริงๆ ของเขาดีจริงๆค่ะตัวนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จสุดยอดมาก
มาต่อกันที่กล้องเลยนะคะ ที่เขาบอกว่ากล้องโฟกัสเร็ว 0.2 วินาที แล้วก็เข้าแอปกล้องได้ไวถึง 0.7 วินาที มันจะจริงกันหรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่เป็นแอป เป็นหน้าแอปแล้ว ปลดล็อกเรียบร้อย เข้าไปกันเลยค่ะที่กล้อง นี่ จริงค่ะ ไม่ไวได้ไงเนาะ ตอนนี้เขาทำมาดี ไวของตัวเองก่อน ตัวนี้แรม4 กิกนะคะ ประมวลผลเร็วมาก ไม่ค้างไม่หน่วง อะไรแน่นอน สนใจเข้ามาดูได้นะ ค่ะ ต่อมานะคะ Fast Charge ตอนนี้คือ Fast Charge คืออะไรรู้ไหมคะ Fast Charge คือชาร์จแบตเข้าเร็ว 2 เท่าค่ะ vivo V3 Max เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ที่รองรับอยู่ นี่เลย เพียงคุณชาร์จแบตไว้ 5 นาที คุณจะฟังเพลงได้ถึง 2 ชั่วโมง หรือใช้งานได้ถึง 2 ชั่วโมงเลยทีเดียว หรือท่านใดที่เร่งรีบในเวลาคับขันนะคะ ต้องการเดินทางไกลหรือ อะไรแบบนี้ ชาร์จทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงกว่าหรือ 38 นาทีอะค่ะ มันจะแบตเตอรี่ของเราตอนนี้จะขึ้นมา 70% กันเลยทีเดียว ชาร์จไวมากค่ะ 2 เท่า ไม่ต้องกลัวแบตหมด ไม่ต้องกลัวขาดการติดต่อเลยค่ะ นี่ vivo V3 Max นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ นี่หัวใจสำคัญของเราคือแรม4 กิกค่ะ ตัวนี้สำหรับคนที่ใช้งานหนักหรือแบบพวกคอเกมนะคะ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใช้แบบ หน้าจอแบบเปิดไว้หลายหน้าจอใช้งานหลายหน้าจอ หรือว่าเกมแบบกราฟิกเยอะๆ เกม dark ๆอย่างนี้ค่ะ หรือหน่วยความจำเยอะ ตัวนี้ก็เอาอยู่ค่ะ ไม่ค้างไม่สะดุดและไม่รวนแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะ vivo V3 Max ค่ะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้นะคะ ที่ Chuchai Telecom สนใจจับจองเป็นเจ้าของนี่เลย vivo V3 Max ค่ะ เลิศมาก บ๊ายบาย